ครับตอนนี้เราก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติ ชื่ออะไรจำไม่ได้ละเดี๋ยวจะไป ขี่สุนัขลากเลื่อนนะครับ dog sled สุนัขลากเลื่อน บอกต้องเดินลงไปใน ลำธารที่มันเป็นน้ำแข็ง แล้วถึงจะ ไปนั่งเลื่อน ให้สุนัขลาก เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เนี่ยครับ เสียงหมาเกลียวกราวเจียวจ้าวอยู่นู่น
Stay occupied. I try to put it all aside. I try and try and try and try. Still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love.